เวลาภาวนานะ มันรู้ได้ด้วยตัวเองอยู่แล้ว ช่วงนี้เราละเลย เราทำอะไรผิด ให้สังเกต ตรงนี้น่ะเป็นสิ่งที่เราอยู่ห่างไกลพ่อแม่ครูอาจารย์นะ มันต้อง ทบทวนน่ะ พิจารณา สิ่งที่เรา หลวงพ่อบอกมันไม่ใช่ทุกวันนะ หมายถึงว่าเป็นรายไตรมาส สังเกตว่า เอ๊ะ 3 เดือนเนี้ย ที่เราภาวนามาเนี่ย มันยังอยู่ในร่องในรอยมั้ย มันยัง มีฉันทะในการที่จะ ฝึกฝนพัฒนาอยู่กับกายกับใจเนืองๆมั้ย มันมีสติได้บ่อยมั้ย มันสามารถที่จะพัฒนาให้มีจิตตั้งมั่น บ้างมั้ย นึกออกไหม ศีลก็ดีขึ้นมั้ย นึกออกไหม สิ่งเหล่านี้เราต้องคอยสังเกต แล้วดูว่าจุดอ่อนที่เราพลาด ตรงไหน แล้วเราก็คอยรู้เท่าทันมันบ่อยๆ <coughs> อย่าให้มันครอบงำนะ ลากเราไป ถ้าไม่พิจารณาไม่สนใจนะ เวลาที่โดน กิเลสครอบงำ มันจะพลาดได้ง่ายมากเลย เราพอถึงตอนนั้นแล้วเราก็จะรู้สึก โอ้ เสียดาย เสียโอกาสเวลาที่ผ่านมา เราละเลย ลืมเนื้อลืมตัว ลืมกายลืมใจ ทุกคนแหละ ค่อยๆไป สังเกตเอา แต่ไม่ใช่ว่าหมายถึงว่าฟังแล้วรู้สึกว่า เฮ้ย เราพลาด เราผิดศีลหรือเปล่า แล้วใจเศร้าหมองนะ มีเมื่อวานมีคนหนึ่ง มันบอกให้ดูนะ เนี่ยต้องรักษาศีลนะ นี่เขาผิดศีลอะไรหรือเปล่า มาถามอาจารย์นะ อาจารย์เขาผิดศีลอะไรหรือเปล่า บอกไม่ผิดหรอก แต่เคร่งเครียดในการที่จะรักษาศีล รักษาศีลให้ลำบากอ่ะ นึกออกไหม เป็นเครื่องกังวลใจซะอีก ให้ฝึกให้มีสติ มีทุกครั้งที่มีสติรู้เท่าทันกิเลสอ่ะ กิเลสก็ครอบงำใจไม่ได้ เราก็ไม่ทำชั่วทางกายวาจาแล้ว ง่ายกว่ามั้ย ง่ายกว่าการรักษาศีลด้วยการกดข่มบังคับ เคร่งเครียด ใช่ไหม?